BP Channel วันนี้ครับมาพูดถึงเรื่องดีๆของวงการฟุตบอลไทยเราบ้างนะเพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็ มาดามแป้งนะ นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เปิดแถลงข่าวนะฮะในหลายเรื่องราวนะครับที่สมาคมฟุตบอลนะครับยังค้างคาอยู่โดยเฉพาะเรื่องของหนี้สินของบริษัทสยามสปอร์ตซึ่ง ศาลสั่งให้ชดใช้สมาคมต้องชดใช้นะฮะเป็นจำนวนถึงรวมดอกเบี้ยด้วยนะ500กว่าล้านนะครับตอนนี้ก็หลายคนก็จับตามองครับว่าจะทยอยใช้กันเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็จะมีการฟ้องไล่เบี้ยสมาคมชุดเก่าหรือเปล่านะครับก็เมื่อวานมีความชัดเจนขึ้นมาระดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้นายกแป้งก็ได้เปิด แถลงข่าวพร้อมกับ ควักเงินส่วนตัวนะส่วนตัวนะย้ำนะ25 ล้านบาทนะครับในการที่จะใช้หนี้ก้อนแรกให้กับสยามสปอร์ตนะครับก็มีบิ๊กโบ้นรินทร์พงษ์จีนาภักดิ์เป็นตัวแทนของสยามสปอร์ตมารับมอบเงินจำนวนนี้นะครับเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นการที่จะ พิสูจน์ความจริงใจให้เห็นนะว่าเนี่ยคือสมาคมเนี่ยตั้งใจที่จะใช้หนี้แน่นอนนะครับ โดยเขาเรียกว่าการบังคับคดีเนี่ยมันก็จะ ยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเป็น ความประสงค์ของลูกหนี้ที่จะใช้หนี้ตรงนี้นะครับ25 ล้านบาทตรงนี้ก็ยัง มอบเงินให้อีก5 ล้านบาทเพื่อให้ทางสภากรรมการนะครับดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับขับเคลื่อนไปให้ได้ในช่วงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมาดามแป้งนะฮะในความจริงใจขนาดพี่โบ้เนี่ยยังพูดในการแถลงข่าวเลยว่า บอลไทยนี่โชคดีนะ คือมี นายกแป้งมาเป็นผู้นำนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยไม่รู้จะออกรูปแบบยังไงแล้วก็สมมุติว่าเขาบอกว่าถ้าเกิด8 ปีที่แล้วเนี่ย นายกวรวี พ้นเก้าอี้ไปแล้วก็มีมาดามแป้งมาทำงานต่อเนี่ยป่านนี้บอลไทยไม่ไปบอลโลกแล้วมั้งนะผมก็คิดคล้ายๆกันนะอาจจะไปยังไม่ถึงบอลโลกแต่มันน่าจะดีกว่านี้แน่นอนนะครับไม่ได้แบบเป็นหนี้สินรุงรังตรงนี้นะฮะในส่วนของหนี้ที่เหลือนะมันก็ยังเหลือเยอะเหมือนกันแหละแต่ว่า ก็มีทิศทางที่ดีมีแนวทางในการที่จะหาเงินมา ชดใช้สยามสปอร์ตและทรูนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายเสื้ออย่างนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นการเปิดรับบริจาคนะครับรวมถึงการที่จะโรดโชว์นักเตะไปใน4ภาค นะครับทั่วประเทศนะเพื่อให้แฟนบอลเนี่ยซื้อตั๋วเข้ามาดูแล้วก็ยังมีการขายบัตรรอบพิเศษของละครเวที2499อันธพาลครองเมืองด้วยนะก็ถือว่าเป็นการร่วมกันเป็นการ แสดงให้เห็นชัดเจนว่านี่ก็คือสิ่งที่ สมาคมของยุคมาดามแป้งเนี่ยจะ มีความชัดเจนว่าความจริงใจในเรื่องของการใช้หนี้สินตรงนี้ แต่หลายคนก็จับตาดูครับว่าหลังจากนี้นะครับ เมื่อเกิด การใช้กันแล้วเนี่ย มันทางกฎหมายก็ถือว่าเกิดความเสียหายขึ้นแล้วนะฮะ กับทางสมาคมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ในเมื่อสมาคมชุดนี้ไม่ได้ก่อเรื่องให้เกิดหนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คุณต้องไปไล่เบี้ยจากตัวต้นตอของการที่ทำให้เกิด หนี้มูลหนี้ก้อนนี้ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือการฟ้องไล่เบี้ย ซึ่งนายกแป้งเนี่ยเคยบอกไว้แล้วว่าจะฟ้องไล่เบี้ยสภากรรมการชุดเก่า ยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับจับตาดูให้ดีว่าการฟ้องไล่เบี้ยจะไล่ได้ไปถึงไหน จะ สามารถเอาคนผิดที่แท้จริงมาชดใช้ร่วมได้หรือไม่นะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดู ในช็อตต่อไป แต่ขอเป็นกำลังใจให้กับนายกแป้งนวลพรรณ ล่ำซำและสภากรรมการทั้งหมดครับ